สวัสดีครับ ดูเรื่อง transpose นะครับ transpose หรือภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าเป็น transposition of matrix นะครับ matrix เป็นการ trans แปลว่าการเปลี่ยนนะครับ position ก็คือตำแหน่ง trans การเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของ matrix เปลี่ยนได้ยังไงลองดูนะครับ มี matrix A ให้ มีสมาชิก A B C D E F G H I นี้นะครับ การเขียน transpose เราก็จะเขียนว่า A แล้วก็มีตัว T อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ คล้ายๆยกกำลังเนี่ยนะครับ A T คือ A transpose คือเปลี่ยนตำแหน่ง เวลาจะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง ดูแถวนะครับ A B C แถวนี้ให้เปลี่ยนมาเป็นหลักนะครับ เราก็จะได้ matrix ใหม่ว่า matrix A B C ที่เป็นแถวเนี่ยมาเป็นหลักแทนก็เป็น A B C แบบนี้ครับ D E F ก็เปลี่ยนเป็นหลักเหมือนกัน D E F แบบนี้ G H I ก็ G H I แบบนี้นะครับ ก็ได้ matrix transpose ของ A ออกมาแล้วแบบนี้ มิติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอันนี้3คูณ3อันนี้ก็3คูณ3เหมือนเดิม มิติไม่เปลี่ยนนะครับ ทีนี้ลอง transpose อีกสักครั้งหนึ่ง A transpose แล้วก็ transpose อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ADG ADG ก็เปลี่ยนมาเป็นหลักใช่ไหมครับ เราก็จะเป็น ADG ส่วน BEH ก็เปลี่ยนเป็นหลัก BEH CFI ก็เปลี่ยนเป็นหลัก CFI เราก็จะเห็นว่าได้เมทริกซ์ออกมาแล้ว A B C D E F G H I ซึ่งก็เหมือนกับเมทริกซ์เดิมนะครับ ดังนั้นเราก็จะบอกได้ว่า A เนี่ยเท่ากับ matrix transpose 2 ครั้งนะครับ เท่ากับ A transpose transpose นะครับ ก็จะออกมาเป็นเมทริกซ์เดิมนะครับ แบบนี้เป็นสมบัติของ การ transpose นะครับ หรือมีเทคนิคการดูอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าให้ดูในแนวทแยง แนวทแยงเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับเหมือนกระจกนะครับ ให้แนวทแยงได้เป็นกระจก แล้วก็กลับจาก B ก็ไปสลับที่กับ D C ก็สลับที่กับ G F ก็สลับที่กับ H แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าสลับที่กัน F กับ G F กับ H สลับที่กัน G กับ C สลับที่กัน B กับ C สลับที่กัน เหมือนภาพในกระจกนะครับ สลับที่กัน สะท้อนงี้ไปมา ก็เป็นเทคนิคการดูการ transpose อีกแบบหนึ่งนะครับ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งถ้าเป็นเมทริกซ์ที่ไม่ใช่จัตุรัส transpose แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมทริกซ์ B แล้วกันนะครับเมทริกซ์ B มีสมาชิก A B C D E F นี้ มิติคือ 3 แถว 2 หลักก็คือ3คูณ2นะครับ ถ้า B transpose เกิดอะไรขึ้น แถวมาเป็นหลักใช่ไหมครับ A B ก็มาเป็น A B แบบนี้ C D ก็มาเป็น C D E F ก็มาเป็น E F แบบนี้ ก็จะได้เมทริกซ์แบบนี้ออกมา ซึ่งมีมิติ 2 แถว 3 หลัก ก็เป็น2คูณ3เราจะเห็นว่า มิติไม่เหมือนเดิมนะครับ มิติเปลี่ยนไป 3 จาก3คูณ2ที่มี 3 แถว 2 หลักก็กลายมาเป็น 2 แถว 3 หลักนะครับ ถ้าไม่ใช่เมทริกซ์จัตุรัสจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ลอง transpose อีกครั้งหนึ่ง B transpose แล้วก็ transpose อีกครั้งหนึ่งนะครับ แถวมาเป็นหลักนะครับ ACE ก็มาเป็น ACE BDF ก็เป็น BDF จะได้เมทริกซ์เหล่านี้ออกมา2 3 แถว 2 หลัก3คูณ2ซึ่งเหมือนเดิม A B C D E F A B C D E F เห็นไหมครับ ดังนั้นก็สรุปได้เหมือนกันอีกว่า B เท่ากับ B transpose แล้วก็ transpose นะครับ การ transpose 2 ครั้งก็จะได้เท่ากับเมทริกซ์เดิมนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้แบบกระจกแบบนี้ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ ก็ใช้หลักก็คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เป็นหลักเป็นแถวนะครับ ถ้าดูโดยตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ตำแหน่งของ B ก็คือ ตัวที่ แถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็คือ 1 2 เวลาเปลี่ยน transpose แล้วก็จะกลายมาเป็น 2 1 ก็คือแถวที่ 2 หลักที่ 1 แบบนี้นะครับ จาก D ที่เคยเป็น 2 2อ๋อ D นี่ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเขาตำแหน่ง 2 2 ลองดู F นะครับ F ที่เคยเป็น 3 1 แถว 3 หลัก 1 ก็กลายมาเป็น ไม่ใช่แถว 3อ๋อแถว 3 หลักที่ 2 3 2 ก็กลายมาเป็น แถว 2 หลัก 3 แบบนี้นะครับ ก็คือการสลับตำแหน่งกับแถวกันนั่นเอง โอเค สวัสดีครับ